สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะ มานำเสนอสาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ ช่วยให้ท่านนะครับ ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตอบสนองนะครับในการทำงาน ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเชื่อว่าการสะสมความรู้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ก็จะทำให้ท่านเก่งนะครับในงาน IT ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ดูนะครับสเปคคอมพิวเตอร์นะครับ ของเรานะครับดูรายละเอียดนะครับแบบละเอียดเลยนะครับ ใน Windows 8 หรือ Windows 7 นะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านไป ชี้นะครับตรงมุมเนี้ยนะครับ เพื่อ ไป เปิดตัว Setting ขึ้นมานะครับ ก็เลื่อนมานะครับ แล้วก็ไป Setting นะครับ Setting แล้วก็ไปเลือก Control Panel นะครับ หลังจากไป Control Panel นะครับ ท่านก็ไป คลิกที่ System นะครับ and Security นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เลื่อนหานะครับไปนะครับ เลื่อนไปตรงนะครับ Administrative Tool นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะไปดูสเปคคอมพิวเตอร์ แบบละเอียดกันนะครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้ท่านมาดับเบิลคลิกนะครับ ตรง System Information นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมที่ติดมากับ Windows นะครับ แล้วก็ จะแสดงรายละเอียดนะครับ ของเรารายละเอียดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ว่าใช้ OS นะครับตัวไหนนะครับเวอร์ชันไหนนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ยี่ห้ออะไรนะครับนะเวลาเราดูนะครับ เราสามารถที่จะ ดูได้นะครับนะดูได้ ละเอียดนะครับ ละเอียดตามที่ดูนะครับ นอกจากนี้ตรงมุมนี้นะครับ ท่านยังสามารถที่จะดูเข้าไปลึกเข้าไปได้อีกนะครับ เช่นอยากดูว่า Hardware Resource นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ถ้ามันบอกว่ามี select sub category ก็หมายว่าให้ดับเบิลคลิกตัวนี้เข้าไปได้อีกนะครับ เช่นผมอยากดูว่า ระบบ input output ของเครื่องผมมีอะไรบ้างนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะโชว์มานะครับว่ามีระบบ I/O มีอะไรบ้างนะครับ Status ก็คือสถานะเป็นยังไงนะครับ ตัวไหนมีปัญหาไหมนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ หรืออยากดู Software Environment นะครับ ก็คือ สภาวะแวดล้อมนะครับของซอฟต์แวร์นะครับ ก็ดับคลิกเข้าไปนะครับ ถ้ามี sub category ก็ ดับคลิกเข้าไปอีกนะครับ เช่นไปดู System Driver อย่างนี้นะครับ มีแบบไหนบ้างนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดูอะไรนะครับ แต่ที่ดูแน่ๆก็คือ System Summary ตัวนี้นะครับ ดูหลักๆครับนะก็ เป็นแบบไหนนะครับนะ processor ตัวไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้ท่านอาจจะได้ใช้นะครับ ในการแก้ไขปัญหาคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ รู้ไว้หน่อยก็ดีนะครับ รู้ไว้หน่อยก็ดีนะครับ ท่านจะ ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ จะเป็นที่ปรึกษากับน้องๆได้นะครับ อันนี้ก็มาแนะนำท่านสำหรับวันนี้นะครับ แค่นี้นะครับ เราพบกันใหม่นะครับ ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ